การพิจารณาประเภทของหะดิษนะคะ การจำแนกหะดิษนะคะ ในที่นี้ก็คือการจำแนกหะดิษมัรฟูอ์นะคะ หรือหะดิษที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ ทั้งตัวบทแล้วก็ความหมายค่ะ ค่ะ การจำแนกหะดิษที่มาจากท่านนบีนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง หะดิษกุดซี สอง หะดิษมัรฟูอ์ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของหะดิษมัรฟูอ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ หะดิษมุตะวาติรนะคะ และ 2 ค่ะ หะดิษอาฮัดนะคะ ซึ่งหะดิษมุตะวาติรนะคะ จะเป็นหะดิษที่มีการรายงานโดยบุคคลเป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนหะดิษอาฮัดนะคะ จะเป็นหะดิษที่ไม่ครบเงื่อนไขของหะดิษมุตะวาติรนั่นเองค่ะ
หะดีษมุตะวาติรแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ หะดีษมุตะวาติรลัฟซี และหะดีษมุตะวาติรมะนาวี
จะเรียกหะดีษมุตะวาติรได้จะต้องมีเงื่อนไขสี่ประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง มีการรายงานโดยผู้รายงานเป็นจำนวนมาก สอง การรายงานของพวกเขานั้นมีการสัมผัสด้วยตนเอง สาม ผู้รายงานจำนวนมากนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะร่วมคิดโกหกต่อหะดีษ และสี่ ผู้รายงานจำนวนมากนั้นจะต้องมีทุกสายสานัดค่ะ
สุดท้ายนะคะก็คือการแบ่งหะดีษอาฮัด โดยจะพิจารณาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือ พิจารณาจำนวนผู้รายงานของสายรายงานหะดีษในแต่ละบท สองก็คือพิจารณาสถานภาพของผู้รายงานในสายรายงานหะดีษแต่ละบท สามก็คือพิจารณาการนำหะดีษไปใช้เป็นหลักฐานค่ะ